มาส่งความอร่อยนะคะข้าวเหนียวหมูปิ้ง อืมอร่อยมาก การที่เราใช้อลูมิเนียมรองกระทะดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็คือว่า สะอาดมากเลยนะคะเรายกมาเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง It's MeApple ฉันเอง Apple นะคะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูง่ายๆ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปด้วยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก Apple ก็จะนำหมูสามชั้นหรือว่าหมูติดมันเอามาหั่นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆจะชอบหมูติดมันหรือว่าเนื้อหมูธรรมดาก็ได้นะคะ แต่วันนี้ Apple ขอเป็นหมูสามชั้นมาด้วยสักนิดนึงนะคะ เพราะเป็นคนชอบทานหมูสามชั้นมากๆเลยนะคะ เราก็จะมาหั่นชิ้นบางๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้น Apple ก็มีเนื้อ หมูแบบมีลายเส้นมันนิดๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆเช่นกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆอยากชิ้นบางหนามากหนาน้อยก็ตามใจฉันได้เลยนะคะ Apple ชอบชิ้นประมาณนี้นะคะ เวลาเอาไปเสียบไม้กับหมูสามชั้นก็กำลังพอดีเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนหมูสามชั้นชิ้นมันใหญ่เกินไป Apple ก็จะมาหั่นครึ่งแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมเม็ดผักชี แล้วก็เม็ดพริกไทยดำนะคะ มาตำให้ละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้น Apple ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มาตำทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่ก็หมูที่เราหั่นไว้นะคะ จะใส่น้ำกระเทียมเจียวไปหนึ่งช้อน โต๊ะนะคะแอปเปิลชอบน้ำกระเทียมเจียว เนี่ยค่ะ สูตรนี้แอปเปิลจะใส่น้ำกระเทียมเจียวนะคะ ก็ชอบ ส่วนตัวนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะคะ
<coughs> เกลือเล็กน้อย ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ ตามใจชอบ สูตรนี้แอปเปิลจะทำแบบตามใจฉันเลยนะคะ เพราะสูตรนี้ลองทำแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับแอปเปิลเองนะคะ พริกไทย แล้วก็เม็ดผักชี แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวที่เราไปตำไว้นะคะ มาคลุกเคล้าใส่กันเลย <coughs> ขอใช้มือนะคะ ไม่มีถุงมือค่ะ เราจะคลุกเคล้าเข้ากันเลยนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นก็จะใส่นมสดไปนิดนึงนะคะ นมสด ประมาณนี้ ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไม่มีถุงมือนะคะ วันนี้แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลใช้มือทำทานเองนะคะ ไม่เป็นไร ล้างแล้วนะคะมือ หมูสามชั้นติดมาแอปเปิ้ลก็หั่นชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ แบบนี้ จะใส่งาไปนิดนึงนะคะ งาขาว <coughs> ประมาณนี้ เราจะไปแช่ตู้เย็นไว้สัก สิบห้า นาทีนะคะ ถึงครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงแอปเปิ้ลใส่ไม้แอปเปิ้ลก็แช่น้ำไปแล้วนะคะ
ตู้เย็นไว้ครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวเรา มาทำหมูปิ้งกันเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เวลานานมากเลยนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ ใช้เวลานานจริงๆเลย ได้ประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดไม้นะคะ ทั้งหมด โอเค เดี๋ยวเราจะไป ไปย่างกันเลยนะคะเราจะย่างในกระทะ
เดี๋ยวเรามาย่างกันเลยนะคะ แอปเปิลจะใส่อลูมิเนียมลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะ ไม่ให้มันติดกระทะมากเกินไปนะคะ เนี่ย ไฟไม่แรงมากนะคะ จะย่างด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆไม่ไฟแรงมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเตาของ Apple เนี่ยไฟมันจะแรงมากเลยอะค่ะ หมูปิ้งก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรายกใส่จานกันเลยนะคะ การที่เราใช้อลูมิเนียมรองกระทะดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือว่า สะอาดมากเลยนะคะ ยกมาเลย เห็นไหมคะ สะอาดมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมข้าวเหนียวหมูปิ้งกันนะคะ ที่เพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ มาดูซิว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะแอปเปิลชิมให้ดูนะคะ วันนี้ใส่ชุดอยู่บ้านนะคะ นี่ อืม ยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนะคะ อืม นุ่มค่ะ นุ่มอร่อย ข้าวเหนียว นุ่มมากเลยนะคะข้าวเหนียว อืม อร่อยมากค่ะ เนาะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วนิดนึงนะคะเพื่อความเผ็ด อืม อืม อร่อยค่ะ หิว กว่าจะได้กินก็ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงนะคะเนี่ย อืม อร่อยมากๆค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ จากเข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ